สวัสดีครับ พบกับ Ghost Shock Story เอาเรื่องผีมาขยี้ประเด็นกันอีกแล้วนะครับ ทุกๆวันเราจะเจอกันวันละสองคลิปนะครับ ในการเอาเรื่องผีจากช่องจากเรื่องเล่าครับ ไม่ว่าจะเป็นของ The Ghost หรือ The Shock นำมา ขยี้ประเด็นนะ พูดถึงแง่คิดสำคัญให้กับ ทุกๆท่านได้ฟังนะครับ ว่าแต่ละเรื่องแต่ละราวที่เราได้ฟังเนี่ย เราได้แง่คิดประโยชน์อะไรมาปรับใช้ กับตัวเราได้นะ และเช่นเคยครับ วันนี้เรามาขยี้ประเด็นกับเรื่อง เส้นนี้ผีเฮี้ยน โดยคุณอาร์ตเชียงรายได้มาเล่าไว้ทางช่อง The Shock สิบสาม ซึ่งเป็นการ เล่าถึงประสบการณ์ขนหัวลุกของคุณอาร์ต เชียงรายเอง เกี่ยวกับการเดินทางบนถนนเปลี่ยวในเวลากลางคืน ระหว่างเชียงรายไปเชียงใหม่เมื่อสิบกว่าปีก่อน เขาและเพื่อนก็พบเจอกับรถกระบะเก่าบรรทุกผู้คนกลุ่มหนึ่งที่ขับตามแล้วก็แซงพวกเขาหลายครั้ง พร้อมทั้งเกิดอุบัติเหตุลึกลับต่อหน้าต่อตา ภายหลังแล้วพวกเขาก็ได้ทราบว่า ทราบจากเด็กปั๊มนะครับว่าเคยมีอุบัติเหตุรถขนคนงานเสียชีวิตหมู่บนถนนเส้นนั้น ก็ทำให้เชื่อว่าสิ่งที่พวกเขาพบเจอก็คือวิญญาณ เรื่องราวนี้ก็เน้นย้ำไปถึงความน่ากลัวของถนนสายเปี่ยวในอดีต และก็ความเชื่อเรื่องวิญญาณในท้องถิ่น เหตุการณ์ดังกล่าวก็เป็นประสบการณ์ที่น่าสะพรึงกลัว แล้วก็เป็นครั้งแรกที่ผู้เล่าได้เผชิญกับสิ่งที่เชื่อว่าเป็นผี บทสนทนาในช่วงช่วงท้ายก็ยังให้ข้อคิดนะครับ เกี่ยวกับ รถการขับรถด้วยความระมัดระวังและการไม่ยุ่งเกี่ยวกับสิ่งผิดปกติข้างทาง คราวนี้เรื่องราวเรื่องนี้มีความเป็นมาอย่างไร ผมก็อยากให้ทุกท่านนะครับ หากใครยังไม่เคยได้ฟังเรื่องนี้ ให้ลองกลับไปฟังนะครับ เพื่อ อรรถรสในการเข้าใจในเรื่องบริบทที่เรามานำเสนอนะครับ เพราะว่าเราจะนำเสนอเรื่องของ แง่คิดเหตุการณ์ที่เราได้จากเรื่องเล่าเรื่องนี้นะครับ ว่า เราฟังแล้วเราได้เรื่องเล่าได้แง่คิดอะไรบ้าง นะครับ เช่นนี้เช่นเดียวกันกับคลิปนี้นะครับ เราจะมาสรุปประเด็นสำคัญนะครับ ว่าเรื่องนี้มีประเด็นสำคัญ เกี่ยวกับอะไรบ้างครับ โดยประเด็นแรกนั่นก็คือเรื่องของ ความเชื่อเรื่องผีและวิญญาณที่ยังคงมีอิทธิพลอย่างมากครับในสังคมไทย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในบริบทของอุบัติเหตุและการเสียชีวิต ในเรื่องเล่านี้พี่ดำและเพื่อนก็ต่างแสดงความเชื่อในเรื่องผีอย่างชัดเจน เมื่อพวกเขาเผชิญกับเหตุการณ์ประหลาด เช่น รถกระบะที่ปรากฏตัวซ้ำๆและก็หายไปอย่างน่าสงสัย ความคิดแรกของพวกเขาก็คือการถูกหลอก หรือการเผชิญหน้ากับผี ยิ่งไปกว่านั้น การที่เด็กปั๊มนะน้ำมันนะมาเล่าถึงเรื่องราวที่คล้ายคลึงกันว่ามีคนเห็น ซึ่งการที่คนเห็นผียืนกันเต็มเลยเต็มข้างทางหลังจากอุบัติเหตุรถขนคนงานนั้นก็ยิ่งตอกย้ำความเชื่อเรื่องวิญญาณที่เกี่ยวข้องกับอุบัติเหตุก็ยังคงเป็นสิ่งที่ผู้คนในสังคมนั้นรับรู้และก็เชื่อถือกัน นะ ต่อไปประเด็นที่สองนะครับนั่นก็คือเรื่องของ ควรให้ความเคารพต่อสถานที่และเหตุการณ์ที่อาจเกี่ยวข้องกับสิ่งที่เหนือธรรมชาตินะ พี่ดำแสดงความไม่สบายใจอย่างชัดเจนเลยเมื่อพี่กรณ์พูดถึงโอกาสที่รถจะเสียหลักตกเหวเขามองว่าเป็นการพูดเรื่องอุบัติเหตุทำไมและเป็นอ่าเป็นลางไม่ดี นอกจากนี้เมื่อพี่กรณ์ไปหยิบกันชนหน้ารถที่พบข้างทางพี่ดำก็ตำหนิและก็สั่งให้เอาไปเก็บไว้ที่เดิมโดยกังวลว่าเขาตามมาทำยังไงล่ะเจ้าของรถเนี่ย การกระทำเหล่านี้ก็คือการสะท้อนถึงความเชื่อที่ว่าการเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับสิ่งของหรือพูดถึงเหตุการณ์ที่น่าเศร้าอ่ะก็อาจเป็นการรบกวนหรือลบหลู่ดวงวิญญาณในบริเวณนั้น คำแนะนำจาก พิธีกรแล้วกันนะครับในช่วงท้ายรายการก็ที่ว่า ถ้าเกิดไปจอดข้างทางเน้นเลยเนาะอ่ะอ๋อไปเจอไปเจออะไรอย่างเงี้ยก็ไปอย่าไป อย่าไปหยิบไปจับเด็ดขาดอะ และการแนะนำให้ยกมือไหว้วอนขอก่อนจะทำธุระส่วนตัวข้างทางก็เป็นอีกตัวอย่างนึงครับที่แสดงถึงความเชื่อการให้ความเคารพต่อสิ่งเหนือธรรมชาติหรือสถานที่ที่เราไม่คุ้นเคยนะฮะ ต่อไปประเด็นถัดไปนะครับนั่นก็คือเรื่องของ ประสบการณ์เหนือธรรมชาติก็สามารถสร้างความหวาดกลัวและก็ส่งผลกระทบทางจิตใจอย่างรุนแรงนะ ความหวาดกลัวของพี่ดำครับเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องตามลำดับเหตุการณ์ประหลาดที่พวกเขาต้องเผชิญตั้งแต่ความสงสัยและความรำคาญจนถึงความตกใจเมื่อเห็นรถหมุนคว่ำแล้วหายไปต่อหน้าต่อตา ในที่สุดความกลัวก็รุนแรงจนพี่ดำอ่ะขับรถไม่ไหวตัวแกสั่นและถึงกับจะร้องไห้เลยทีเดียว ทำให้ต้องขอให้เพื่อนอ่ะมาขับรถแทนเหตุการณ์นี้แสดง ให้เห็นว่าประสบการณ์ที่ไม่สามารถอธิบายได้ด้วยเหตุผลทางวิทยาศาสตร์ก็สามารถส่งผลกระทบต่อสภาพจิตใจของผู้คนอย่างมากจนไม่สามารถทำกิจกรรมในชีวิตประจำวันได้ตามปกตินั่นเอง ประเด็นถัดมานะครับ นั่นก็คือ เรื่องเล่าเกี่ยวกับประสบการณ์เหนือธรรมชาติ มักจะถูกถ่ายทอดแล้วก็บอกเล่าต่อต่อกันมาในสังคม การที่เด็กปั๊มน้ำมันที่พวกเขาแวะพัก ทราบเรื่องราวที่คล้ายคลึงเกี่ยวกับรถที่ขับตามแล้วก็หายไปบนถนนเส้นนั้น โดยระบุว่ามีคนมาสอบถามเรื่องทำนองนี้ สี่ถึงห้า ครั้งแล้วนะครับ ในเดือนนั้นเป็นหลักฐานสำคัญที่แสดงให้เห็นว่า ประสบการณ์เหนือธรรมชาติอะไม่ได้เกิดขึ้นโดดเดี่ยว แต่เป็นเรื่องเล่าที่ถูกถ่ายทอดแล้วก็แพร่กระจายในชุมชน หรือกลุ่มคนที่ใช้เส้นทางนั้น นอกจากนี้การที่พิธีกรเล่าถึงตำนานเรื่องรถยุโรปคันสีดำที่มักปรากฏตัวในลักษณะท้าทายให้แข่งรถและนำไปสู่อุบัติเหตุ ก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งของเรื่องเล่าเหนือธรรมชาติที่ถูกเล่าขานกันในสังคมอื่น คราวนี้ประเด็นต่อไปนะครับ เราก็ก็พูดถึงเรื่องของ ผู้คน มักพยายามหาคำอธิบายทางโลกให้กับปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้น ก่อนที่จะยอมรับว่าเป็นเรื่องเหนือธรรมชาตินะ เชื่อไหมครับว่าในช่วงแรกๆอะครับที่รถกระบะขับตามมา พี่ดำและพี่ก่อนก็พยายามพยายามหาเหตุผลทางโลกมาอธิบาย เช่น อาจจะเป็นรถ คนงานก่อสร้าง หรืออาจจะมีแคมป์คนงานก่อสร้างอยู่แถวนั้น เมื่อรถกระบะขับจี้ท้ายและเปิดไฟสูง พวกเขาก็คิดว่าอาจจะเป็นการแกล้งหรือเอาคืน แม้กระทั่งเสียงดังคล้ายรถคว่ำ พวกเขาก็พยายามอธิบายว่าเป็นเสียงที่สะท้อนมาจากที่ตรงอื่น การพยายามหาคำอธิบายที่เป็นเหตุเป็นผลเหล่านี้ แสดงให้เห็นถึงกลไกทางจิตวิทยาของมนุษย์ ที่มักจะพยายามทำความเข้าใจสิ่งที่ไม่คุ้นเคยด้วยสิ่งที่คุ้นเคย ก่อนที่เราจะยอมรับความเป็นไปได้ของปรากฏการณ์เหนือธรรมชาตินะครับ ต่อไป ประเด็นสุดท้ายนะครับ นั่นก็คือเรื่องของความประมาทและความคึกคะนองในการขับขี่อาจนำไปสู่หายนะ และก็อาจเป็นมูลเหตุของเรื่องราวความเฮี้ยนต่างๆ แม้ว่าเรื่องเล่านี้จะเน้นไปที่ประสบการณ์เหนือธรรมชาติ แต่พฤติกรรมการขับขี่ของรถกระบะที่แซงด้วยความเร็วและหวาดเสียว จนกระทั่งเกิดเสียงดังคล้ายรถคว่ำ ซึ่งต่อมาพวกเขาเชื่อว่าเป็นภาพลวงตาหรือก็เป็นเหตุการณ์ในอดีตนะ ก็เป็นสิ่งที่ถูกกล่าวถึงและเน้นย้ำ นอกจากนี้พิธีกรก็ยัง ได้ให้ข้อคิดเกี่ยวกับการขับรถด้วยความระมัดระวัง โดยเฉพาะอย่างยิ่งบนเขาบนดอย และเตือนถึงพฤติกรรมการขับรถที่เหมือนเข้าลายรถแข่ง ซึ่งอาจก่อให้เกิดอันตรายได้ ข้อคิดเหล่านี้ยังเชื่อมโยงกับความประมาทในการขับขี่ และเข้า แล้วมีความเป็นไปได้ของการเกิดอุบัติเหตุ ซึ่งอาจเป็นต้นเหตุของเรื่องราว ความสูญเสียและนำไปสู่ความเชื่อเรื่องวิญญาณในสถานที่นั้นๆนะครับ ก็จบไปแล้วครับสำหรับการขยี้ประเด็นกับเรื่องนี้นะครับ ก็ยังไงก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ได้รับฟังแล้วก็ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ที่กดมาให้เป็นกำลังใจไม่ว่าจะช่องทางไหนนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook TikTok หรือ YouTube ก็ขอขอบคุณมากๆนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ